สวัสดีครับผมเนตออโต้นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวรถเก๋งนะครับเข้าใหม่นะครับผมเป็นตัวนี้นะฮะ Honda City นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอช วี นะฮะเครื่อง iVTEC นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผมรถคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับผมสภาพสีสวยมากนะครับ เป็นรถ มือเดียวออกศูนย์เลยนะครับอ่าคันนี้ รถสภาพเดิมๆนะครับผมนี่มีสเกิร์ตรอบคันชุดแต่งก็จะมี สปอยเลอร์หลังพร้อมนะครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับผมสองจุดนะครับ นี่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับ สภาพยางก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะฮะยางใหม่เลยนะครับผม อ่าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะยังไม่ทันได้ล้างเลยนะครับผมภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะครับผมนะ ส่วนพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับนะแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะตัวนี้สวยจัดเลยนะครับ อ่า นี่นะครับผม ไมล์น้อยมากนะครับตัวนี้ไมล์แค่เอ่อ อ่าหกหมื่นนะครับหกหมื่นหกนะครับไม่ใช่สี่หมื่นนะฮะ อ่าจอนะครับแบบ ทัชสกรีนได้นะครับแล้วก็แอร์ออโต้นะครับผมภายในสวยจัดเลยนะครับต้องบอกเลยว่าสวยจัดเลยนะฮะ คันนี้ นะฮะมาดูรถได้นะครับผมรถนี้เป็นรถบ้านนะครับผม อ่ารถคันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับออกใหม่นะฮะราคาอยู่ที่หกเกือบเจ็ดแสนแล้วนะครับผม ส่วนคันนี้เราขายในราคาอยู่ที่ ห้าแสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมถูกกว่าป้ายแดงไปอีก เกือบ สองแสน แล้วนะครับอ่า ครับผมตัวนี้สวยๆเลยนะครับผมนะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะฮะ นี่นะครับมียางอะไรนะครับครบยังไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็หัวน็อตเดิมทุกจุดนะครับรถไม่มีประวัติแน่นอนนะฮะ นี่หัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะนะครับผม เดิมๆเลยนะฮะ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถไม่มีประวัติแน่นอนนะฮะ นี่นะครับการันตีได้เลยนะครับผมมีประวัตินี่เราไม่ขายนะครับผม อ่า สำหรับคันนี้นะครับผม ก็ นะห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม นี่ นะฮะเครื่องยนต์ก็ถือว่าใหม่กริบเลยนะครับผม นี่เบรก เอ บี เอส ครบนะครับ อ่ารถยังไม่ทันได้ล้างเลยนะครับผมหัวน็อตไม่มีขยับนะฮะ นี่นะครับผม ก็ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ การใช้งานมาถือว่า ไม่เยอะนะครับผม หกหมื่น กว่าโลนะครับ แบตเตอรี่ก็สภาพใหม่เอี่ยมนะครับผมใช้งานได้อีกยาวนะครับ อ่า นี่นะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับไม่ผ่านการทำสีมานะครับผมรถคันนี้ นะฮะ นี่นะครับมารีวิวกันให้จะๆเลยนะครับผมก็เห็นได้ชัดเลยว่าไม่มีการทำสีมานะครับผมสำหรับคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม คันนี้เราขายในราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับผมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจัดได้ล้นนะครับเครดิตดีสามารถจัดได้เกินนะครับผม ผ่อนงวดละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับนะ ใครอยากดูรถนะครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สอง หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับผมสามารถแอด ไอ ดี ไลน์มาทักทายกันคุยกันได้นะครับผมสวัสดีครับ